สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้นะครับ เดินทางมา เอ่อ ฟัง ใกล้ๆฝั่งไทยนี่แหละครับนะครับ ฝั่งไทยนี่แหละว่าง่ายๆเนาะติดเขตประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวครับมื้อนี้นะครับ สิข้ามขัวเนาะครับนะขัวขัวโบราณนะครับนะ นี่เป็นขัวโบราณพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ โอ้ยนะครับหาเบิ่งยากครับ เออข้ามขัวนะครับ ภาษาเพื่อนบ้านเพิ่นว่าขัวนะครับนี่ แล้วนี่เป็น อ่ามองนี้นะครับนี่นี่นี่ เฮ็ดบางหันนะครับสิไปได้ซ้ำใดบ่ทันหูนะครับลองเบิ่งนะครับ เอาลองเบิ่งนะครับข้ามขัวให้รอดปลอดภัยเด้อครับเด้อ อ่าหลาน อึบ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 ไปรอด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 ครับโอเคนะครับนะก็เสียวเสียวดากแน่อยู่ครับ สุดยอดเลยนะครับนะ อ่า ขัวบางนี้นะครับเป็นลง ลงห้วยนะครับลงห้วย นะครับมันไปอีกขนาดนะครับตอนนี้ลงห้วยนะครับบ่เป็นขัวนะครับอ่าบ่เป็นสะพานนะครับเป็น เป็นลงไปในในในหลืบห้วยเลยนะครับนะตอนนี้ลงไปในหลืบห้วย แล้วก็ แอ่งเป็นแอ่งหินนะครับข้างซ้ายข้างขวานี่ เป็นหม่องพระเจ้าปลูกของนะครับข้างนี่เป็นว่า หาเบิ่งในประเทศไทยนี่ประเทศลาวประเทศลาวสิเอ่อเพื่อนบ้านสปป.ลาวนี่สิหาได้ง่ายอยู่ครับแต่ว่า ประเทศไทยนี่ มันมันหาเบิ่งยากอยู่นั่นแล้วครับเนาะ <laughs> นะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อปกตินี่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับนี่ เป็นห้วยนะครับนี่เป็นห้วยนะครับ ห้วยลงไปนะครับนี่ ดู ดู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 นะครับ ไปครับ ตอนนี้มันมันมันยังแห้งนะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับจริงๆแล้วตรงนี้แถวนี้จะเต็มหมดนะครับน้ำ ปีนี้ ปีหกสี่ปีนี้นะครับแห้งครับแห้งมากๆนะครับ แห้งแล้งมากๆนะครับ เดี๋ยวผมลงไป รถมาพอดีนะครับโอ้ย มาจะ อันนี้มาจะศรีสะเกษนะครับ บันทึก action นิดนึงนะครับ นี่คือบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับ บรรยากาศแบบชาวไร่ชาวนา บ้านนอกบ้านนอกอีสานบ้านเฮานะครับนะ ใส่แมสปิดนะครับอีสานบ้านเฮานะครับ บรรยากาศ ว่อยๆนะครับบรรยากาศครึมๆ ในเวลา สิบโมงเช้าของวันที่สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับนะ บรรยากาศดีมากๆนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านซ้ายมือพูดนะครับซ้ายมือผลเป็นเพื่อนบ้านข้ามไปประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งกิโลน่าจะได้นะครับนะก็เป็นเพื่อนบ้านสปปลาวนะครับนะทางขวามือเนี่ยเป็นเพื่อนบ้าน ทางไทยนะครับนะแต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับคอยนะครับ คอยระมัดระวังนะครับช่วงนี้เป็นช่วง ระบาดระบาดมากๆนะครับไปไสมาไส ก็สวมแมสรักษาระยะห่างการ์ดอย่าตกนะครับ รักษาระยะห่างไว้นะครับคนบ่ฮู้จักมักคุ้นกันก็พยายาม เม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดก็ว่ากันไปนะครับ เป็นมาลำบากนะครับการทำมาหากินทุกมื้อนี้เศรษฐกิจ ก็ ฝากไว้นะครับกดขึ้นโน่นนะครับเดี๋ยวจะขึ้นโน่นอีกนะครับนี่นี่ล่ะ หาบรรยากาศที่ยากนะครับบรรยากาศวอยๆนะครับบรรยากาศ บ้านเฮานะครับบรรยากาศหนางนอนเว้นนะครับบรรยากาศที่น่าเสียโต <laughs> นะครับ มาสูดบรรยากาศออกซิเจน สูดบรรยากาศอันบริสุทธิ์บริสุทธิ์ของบ้านนอกเฮาเด้อครับเด้อพี่น้องของเฮาครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดอีหลีสุดยอดครับสุดยอดใบอ่อนเลยใบอ่อนเลย คลิปหน้าเจอกันครับ